สวัสดีครับ คลิปหลุด ภาค2นะครับ ทุลักทุเลกันน่าดูอาจารย์นี่ก็ เหนื่อยโคตรโคตรครับ <laughs> ยิ่งตัดยิ่งเสียวยิ่งตื่นเต้น คุณทุกคนเป็น อะไรหรือเปล่าครับเนี่ยเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนครับ เพราะฉะนั้นน้อยๆหน่อยอย่าเยอะเกินนะครับ นี่เป็นเกมการคำนวณย้อนหลังงวดที่แล้วถูก งวดนี้ไม่รู้จะถูกหรือเปล่าครับ เงิน ลงทุนนะครับประหยัดเงินไว้ด้วยนะครับ ด้วยความเป็นห่วงเพราะเราเป็นพี่น้องกันครับ คลิปหลุด ภาค2นี้จะตัดให้เหลือ20กว่าชุดนะครับและที่เหลือนี่ไม่ยากเย็นแล้วที่ท่านจะตัดเองเพราะว่ามีเลขให้ เป็นอาวุธเอามาตัดได้อีกเยอะแยะครับลองเสี่ยงดูตัดแล้วอย่าตัดหมดสำรองไว้ด้วยนะครับ เรามาดูกันครับมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวอาจารย์จะได้ไปกินข้าวต่อ ที่ตัดไปแล้วที่ดูแล้วก็ไม่ต้องดูให้คนอื่นที่ไม่เคยเห็นได้ดูครับ ห้ามบ่นนะครับนี่เป็นข้อมูล นะ นี่เราตัดจาก3ตัวตรงๆนะ 1,000 ชุดนะครับ 1,000 ชุดนะ 1,000 ชุด ตั้งแต่000นะครับ000เนี่ยเป็นวิชาการ ความน่าจะเป็นนะ000เดี๋ยวเลื่อยมาครับ 1,000 ชุดนะ ท่านที่ขี้บ่นใจร้อนนี่ไม่เหมาะครับอย่าดูเลย ให้ดูตอนจบครับไปเดิน เอา ตอนนี้แบตมันก็หมดแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวต้องชาร์จแบตก่อน ขาตั้งมันก็ไม่ดีครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวต้องชาร์จด้วยครับโอ้ยลำบาก เดี๋ยวพอสักแป๊บ ครับนี่ชาร์จไฟก็ทำไปครับ เลื่อนๆให้ดูนะ ลำบากลำบนเหลือเกินครับ กว่าจะตัดเสร็จ ขาตั้งไม่ดีนะ ร้อนจีโอเค ครับเดี๋ยวจับไว้ก่อน ชุดที่ต่อไปครับ จุดนี้ก็ เหลือ ตัดครั้งที่สองก็เหลือ700นะครับ เหลือ700ทีนี้ก็แค่ดูเฉยๆครับ แล้วบางคนอาจจะอยากแคปหน้าจอ อาจารย์ก็ไม่บังอาจที่จะไปชี้นะครับบางคน <laughs> บ่นมาเลยว่าเอาอะไรมา ชี้หน้าจอเนี่ยก็จะแคปหน้าจอมองไม่เห็นขออภัยครับ อาจารย์ขาดประสบการณ์ ในการทำวิดีโอครับ จบจากปริญญาเอกลอนดอนลุ่มๆครับ นี่ตอนนี้ชุดที่3นะครับเหลือเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวล็อกไว้ก่อน ขาตั้งไม่ดีครับโอ้ย ชุดที่3นี่เหลือ420ชุดนะ อยากขอพับอีกนะ420ชุด ขยายหน่อย ตอนนี้อาจจะลดต้นคอกันแล้วครับ จาก 1,000 ชุดเหลือ420 ชุดคงไม่มีใครลงทุนนะ แต่เสร็จวิดีโอนี้อาจารย์จะกินข้าวเที่ยงก่อนนี่บ่าย 2 จะครึ่งแล้วยังไม่ได้กิน ทีนี้มา ดูการตัดครั้งต่อไปครับตัดครั้ง ที่4นะ เหลือ252ชุดครับ แคปไปครับถ่ายหน้าจอไปก็ได้ครับเอาไว้ดูเสียงชัดเจนไหมครับเนี่ยจิ้มถึงหน้าไมค์แล้ว ระวังแก้มนะครับเดี๋ยวจมูกอาจารย์ไปชนแก้มอ้าวนี่ นะ ขานี่มันไม่ดีเลยเบนโลนี่ ร้อนง่ายไม่ซื้อโอ้โหร้อนจีเลย ระบบไม่ดีจริงๆนะ ต้องจับมันไว้ครับ หรือแบตก็หมดไม่รู้เนาะ แต่ก็ชาร์จไว้ตลอด แต่420ชุดนะครับ สุดๆแล้วนะ รูดแล้วรูดแล้ว รูดขึ้นรูดลง เดี๋ยวได้เรื่องครับเดี๋ยวได้เรื่อง <laughs> ต่อไปครับอย่าคิดมากครับเราคิดไว้กันอยู่นะ ไปแล้ว ป้าบนี่ ตัดด้วยครั้งที่ ตอนนี้ขาเสียขาตั้งกล้องเสียอาจารย์จับอยู่นะครั้งที่5เหลือ174ชุดครับ ท่านที่ใจร้อนอย่าบ่นนะครับอาจารย์ก็ทำยุ่งยากพอสมควรอยู่แล้ว เนี่ยก็จะมาโพสต์ได้อีกนะ ห้ามบ่นครับที่นี่มีแต่ความจริงใจ ถ้าท่านบ่นนี่แสดงว่าท่านนี่ไม่ได้เรื่องเลย อ๋อ หมดแล้วครับ นี่ขาตั้งกล้องไอตัวนี้ครับเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดู จากที่เราใช้ไม้เนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยไอเนี้ย มันทำงานไม่ดีเลยตัวนี้ นี่นะ นี่ในขาตั้งกล้องตัวเนี้ยครับ ตัวนี้จะมืดไปก็ไม่ดีเนี่ย เมื่อกี้มันพับคออ่อนเลยนะ ทีแรกมันหมดตอนนี้ก็กำลังชาร์จอยู่เนี่ย ทุลักทุเลสิ้นดีครับถ้าอาจารย์ถือเองก็ไม่สะดวก ต้องพึ่งมันนะครับเนี่ย ซื้อมาพร้อมชุดใหม่นี่เป็นหมื่นนะครับชุดเนี่ยไมค์ของ Saramonic เนี่ย มาเข้ากับไอ้นี่ไม่ได้เลยนะของหัวเว่ยนี่อย่าซื้อหัวเว่ย มันไม่รับไมค์นอกครับไอเวนเนี่ย เปลืองเงินเปลืองทองครับหมดไป 20,000ไม่ได้เรื่องเลย เหนื่อยจังเลยนี่มันชุด ตัดเหลือ174ชุดนะครับเนี่ยเห็นไหมอาจารย์นี่ยุ่งยากมาก เดี๋ยวตัดต่อครับตัดต่อสำหรับคนที่ยังไม่ได้เห็นนะครับอาจจะหาไม่เจอวิดีโอเนี่ยอาจารย์ก็จะทำให้อีกทีหนึ่ง อาจารย์เกลียดคนขี้บ่นมากที่สุดรู้ไหมครับ หัดหุบปากหุบคำไว้แล้วก็จะได้เห็น ของยาวๆใหญ่ๆครับ คือเดินสถิติเดินดี 300-400 งวดนะอย่าคิดลึกนะ ธรรมะธรรมโมที่นี่ก็น้อยๆหน่อยครับ <laughs> วงการหวยครับมันมีความโหดแล้วก็เหี้ยมมาก เจ้ามือกอยจ้องที่จะกำมับเมือบหัวของท่านอยู่นะ อย่าไปใจดีกับมันนะ เจ้ามือก็ไม่เคยปราณีกับท่าน นี่เหลือ144นะตัดครั้งที่6มาตัดครั้งที่7อีกนะจาก 1,000 ชุดตรงๆนะครับ ตัดตอนอยู่ข้าวเลยมันโคตรทรมานนักเลยนะ นี่ถ้าไม่รักจริงเนี่ยผมไม่ทำให้ดูหรอกครับเนี่ย เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาบออไม่เอกนะครับ ตอนนี้เหลือ144ชุด ตัดด้วย เรียน10หน่วย9ตัวนะเหลือ144ชุดต่อไปอีก รู้สึกว่าจะเหลือเท่าเดิมนะ เพราะพอตัดอีกครั้งหนึ่งเลขมันจะซ้ำอยู่ที่เดิม อ๋อนี่ อันนี้เหลือ135นะตัดด้วยเด่น110หน่วย เหลือ135ชุดนะ จาก144นะเหลือ135ชุดเห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ไม่ต้องเลื่อนเลยนะสกรอก็สุดเอ๊ะ ไม่มีอีกนะป้าอ๋อมีอีกนะเนี่ย เดี๋ยวเลื่อนให้ดูครับ นี่ มันเหลือ135ชุดนะเดี๋ยวตัดต่ออีกครับ ตัดต่ออีก นี่เหลือ116ชุดครับ9ตัดด้วยแต้มร้อยหน่วยนะ ตอนนี้เหลือ116ชุดครับดูครับ เดี๋ยวขาตั้งพับอีกไหมเนี่ย พอบ่นปุ๊บมันไม่กล้าก็พับอีกเลยเนี่ย คงเห็นนะครับจะให้ กว้างกว่านี้ก็ไม่ได้เดี๋ยวตัวเลข จะเต็มจอแล้วก็หายไปหมด ตอนนี้เหลือ116ชุดดูว่าชุดไหนมีอยู่ครับเดี๋ยวมันจะหายไปตอนไหนหรือเปล่าไม่รู้นะ3ตัวตรงนะ ตัดกันหวาดเสียวเลย ตอนนี้ชุดที่เท่าไหร่ ตอนนี้ครั้งที่10แล้วนะ ครั้งที่10เหลือ89ชุดครับพี่น้องดูตามนี้นะ89ชุดนะ ตัดครั้งที่11นะ ตัดครั้งที่11เหลือ27ชุดนะ27ชุด มันเหลือ27ชุดนะ แต่ตอนนี้ VIP แฟนพิเศษตัดเหลือ11ชุด11ชุดแล้วก็จะตัดให้เหลือ 4-5 ชุดหวาดเสียวครับ รับความเสี่ยงเอาเองนะครับอาจารย์ไม่รู้เรื่อง การจับคู่นะ ไม่รู้เรื่องอนาคตนะวัดดวงครับแล้วก็อย่าโกรธแค้นกัน ท่านก็จะต้องรวยแน่แหละไม่รู้ว่าไหนว่าที่แล้วก็รวยกันมาแล้วหลายคนนะคนที่เชื่อศรัทธาหรือดวงดีด้วยครับ นี่ตอนนี้เหลือ27ชุดนะครับน่าจะโอเคนะ มีหลัก เลขเด่นต่างๆเอามาให้ตัดอีกเยอะแยะครับเอามาตัดดูครับจะเหลือน้อยชุด ที่อาจารย์แจกเลขเด็ดไปแล้ว โพสต์ให้ดูแล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตาม แล้วก็ยังมีสูตรอีกเยอะแยะครับเดี๋ยวอาจารย์จะทยอยโพสต์ออกมาครับ เดี๋ยวจะมีเด็ดๆออกมาเยอะแยะครับไว้สู้กับเจ้ามือสู้มันได้ไม่ได้เดี๋ยวก็รู้กันครับ เตรียมตัวเจ็บไปด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะมีความสุขนะเรื่องนี้นะ แต่ยังไงท่านก็อยากจะมีโชคใช่ไหมครับ อาจจะได้โชคเด็ดนะ โอเคครับ ไม่รู้อนาคตแต่พยายามทำให้มันตรงกันได้ อาจารย์ก็ เต็มที่ครับท่านก็ต้องเต็มที่กับอาจารย์ฟังไว้ด้วยแล้วก็กดติดตามไว้โอเคครับ